สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะส้มจี๊ดจะพามารีวิวกับรถคันนี้ค่ะ เป็นเอเวอเรสต์นะคะรถยนต์ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย แล้วก็คันนี้สีขาวมุกด้วยเบาะภายในเป็นสีพารินค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ราคา 1,700,000นะคะ 64,000 บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปรีวิวไปดูกันทั้งคันเลยค่ะ
Everest Titanium Plus สีขาวมุกค่ะ คันนี้นะคะเราแต่งฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ เป็นอักษรตัวนูน EVEREST นะคะ Everest นั่นเองนะคะทำเป็นสีดำค่ะ ติดบนฝากระโปรงนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ เราก็ติดตั้งนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เป็นกระจัง Ford นะคะ Raptor V6 ค่ะ แล้วก็เพิ่มไฟ LED นะคะ 3 จุดด้วย ตัวกระจังเนี่ยก็ใส่เป็น สีดำด้านนะคะ ขอบเป็นสีดำเงาค่ะ เพิ่มไฟ LED สีส้มนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำค่ะ พร้อมอักษร Everest นะคะ ตัวนี้เป็นงานครอบไฟหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเขาก็จะเป็นทรง C-cam ค่ะ สวยๆเลย สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็เป็นชุดงานชุดนี้เรียกว่าชุด Victor ค่ะ ก็จะเป็นทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็เว้าเซ็นเซอร์มานะคะ ลูกค้ายังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะ พวกเซ็นเซอร์ เรดาร์เซ็นเซอร์กล้องก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นสีตัวรถตัดกับสีดำ แล้วก็สีเทานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ นี้ลูกค้าสั่งทำเพิ่มนะคะ เป็นคิ้วล้อ 4 นิ้ว เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวรถอันนี้คือเราไม่ได้เจาะเลยนะคะ คิ้วล้อตัวนี้ ติดเข้าไปนะคะ สวยงามปกป้องตัวรถได้ดีขึ้น ล้อแม็กค่ะ ใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วเป็นของ Fuel ค่ะ Offset -24 นะคะนี้เป็นสีดำนะคะ หล่อมากนะคะ ล้อตัวนี้นะคะ ตัดด้วยสีเงินค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูงานกันใกล้ๆเลยนะคะ แล้วส่วนยางเราก็ใส่เป็นยางคอสมิกนะคะ เป็นยาง AT All Terrain นะคะ สเปคยาง 275 55 R20 ค่ะ หล่อมากๆเลยคันนี้นะคะ ก็เราใส่ชุดล้อล้นนะคะ เดี๋ยวส้มจะให้ดู มิติด้านหน้าของตัวรถกันค่ะ เราใส่ล้อไซส์ 20 นะคะ ออฟเซ็ตล้นนิดหนึ่งนี่นะคะ ด้านหน้าของตัวรถค่ะ ออฟเซ็ต -24 ก็จะล้นคิ้วมานิดนึงค่ะ กำลังสวยคันนี้ก็ต้องมีปัดตกแต่งเก็บงานกันนิดหน่อยค่ะ กับชุด Victor นะคะ ตัวรถนะคะ เป็นรุ่น Titanium+ เป็นรุ่นท็อปขับ 2 เครื่อง 2.0 ค่ะ เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะ เป็น Bi-Turbo แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ตัวกระจกข้างเองนะคะ เขาก็จะเป็นสีโครเมียมมานะคะ ทีนี้เราก็มีติดครอบกระจกข้างนะคะ เพิ่มเติมเข้าไป แล้วตัวกระจกเองค่ะ เวลาที่เรา กดนะคะ ล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับให้อัตโนมัตินะคะปลดล็อกนะคะ กระจกก็จะกางให้อัตโนมัตินี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เราปลดล็อกแล้วนะคะเนี่ยมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะนี่ครอบเข้าไปสีดำตัวนี้ กล้องรอบคัน 360 องศาค่ะ มีไฟส่องพื้นแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ส่องสว่างนะคะ เวลาเราก้าวลงรถนะคะ จอดในที่ที่ไม่คุ้นชินนะ อาจจะเจอแหล่งน้ำเจออะไรนะคะ แล้วก็จะได้ส่องพื้นก่อนค่ะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ มีไฟส่องพื้นนะคะ ส่วนตัวกระจกค่ะนี่ ตรงเลนกระจกนี่มันจะมีรูปรถ2คันนะคะเขาเรียก blind spot ค่ะ จะมีเรดาร์ปล่อยสัญญาณไปด้านหลังนะคะ จับรถ ในมุมอับที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ส่งไฟกระพริบเตือนเป็นสีส้มค่ะ ที่กระจกข้าง เวลาเราจะเปลี่ยนเลนเลี้ยวค่ะ มันก็จะมองเห็นชัดเจนขึ้น ตัวกระจกเองจะพับมาด้านหน้าแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นระบบ safety ของ Ford นะคะ เวลามอไซค์เฉี่ยวชนก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ นี่กดล็อกรถนะคะ กระจกพับให้แบบนี้ค่ะ คันนี้ลูกค้าติดฟิล์มนะคะ ด้านหน้าก็ 40% ค่ะ รอบคันก็ติด 60% นะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ กันสาดติดให้ครบเรียบร้อยเลย ส่วนเบ้ารองมือนะคะ แล้วก็ครอบมือจับอันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นสีดำด้าน รถคันนี้เป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ เขาจะมีงานอักษรตัวนูนติดด้านข้างประตูตรงนี้ค่ะว่าไทเทเนียมนะคะ มิติเส้นสายนี่เปลี่ยนใหม่นะคะ รีดอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดนะคะ นี่ก็จะเป็นงานตกแต่งเป็นแบบงานโครเมียมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ มีป้องกันการลื่นเซาะร่องมาให้เรียบร้อยค่ะ คิ้วล้อก็ติดให้ทั้งหมดทั้ง 4 คิ้วล้อเลยนะคะ ตัวด้านข้างตรงกระจกก็จะมีงานโครเมียมแบบนี้ด้วยค่ะ สปอยเลอร์หลังอันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ ตรงกลางนี่จะมีแถบสีดำเพิ่มเติมจะยาว กว่า รุ่นเดิมนะ ปกติของเดิม เพราะตัวนี้จะเป็นชิ้นงานสปอยเลอร์แต่งทำเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ คันนี้ก็ รุ่นเอเวอเรสต์นะคะ คันนี้เขาจะเป็นไฟทรง signature นะ เป็นไฟที่ตรงแก้มข้างแล้วก็ตัวฝาท้ายนะคะ ติดครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำนี่ตัวนี้ให้ลูกค้าด้วยนี่ไฟนะคะ ด้านท้ายเนี่ยเราก็มีติดคาดนะคะ เขาเรียกว่าคาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆสปอยเลอร์นะ แต่มันอยู่ตรงเหนือไฟ แล้วก็ไม่มีไฟ LED ยาวๆ เป็นสีแดงแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เพิ่มเติมไปค่ะ กล้องก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นกล้องรอบคัน 360 องศา นี่เปิดประตูก็กดตรงนี้นะคะ แต่ส้มจะลองใช้ ฟังก์ชันนะคะ ฝาท้ายเตะเปิดนะคะ เตะเสร็จแล้วเราก็จะต้องถอยหลังนะคะ ฝาท้ายมันถึงจะเปิดให้ อันนี้เดี๋ยวลองมาดูนี่ชิ้นด้านล่างนะอันนี้ก็ชุด Victor ค่ะ ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะคะ ก็จะมีท่อแบบเหมือนเลข8 Infinity นะ เป็นปลายท่อเหมือนปลายท่อหลอกนะ สวยๆเลยทำเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัดกับสีดำด้านแล้วก็สีเทาดำนะคะ มีคำว่า Victor เขียนด้านท้ายตัวรถด้วยค่ะ ชิ้นงานสวยค่ะ ติดทั้งหน้าด้านหลังเซ็นเซอร์ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวส้มมาลองฟังก์ชันนะคะ ฝาท้ายเตะเปิดให้ดูค่ะ นี่เตะเสร็จนะ เดินเข้าไปเตะนะ แล้วก็ถอยหลังค่ะ ฝาท้ายมันก็จะค่อยๆเปิดให้แบบนี้ค่ะ อัตโนมัติเลย เป็นระบบไฟฟ้าค่ะทุกคน สามารถนะคะที่จะ ปิดเปิดฝาท้ายนี่จาก ตัวสวิตช์นะคะ ด้านหลังฝาท้ายตัวนี้ก็ได้ กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ฝาท้ายก็จะ ปิดลงมาค่ะ หรือใช้กุญแจก็ได้ นี่ตัวคูณ2กดไป2ครั้งปึ๊กๆนะคะ ฝาท้ายมันก็จะปิดลงนะคะ หรือนี่ในตัวรถค่ะ กดตัวนี้ได้เลย คนขับนะ อยู่ฝั่งคนขับ มาดูด้านท้ายค่ะ Everest นะคะ ตัวนี้เป็น scuff plate ด้านท้ายนะคะ คำว่า Everest ก็จะเป็นสีเงินนะคะ มีคำว่า Build Touch ด้วยนะ เส้นสายสวยมากนะ มีแบบตัวนูนๆขึ้นมานะ ตัวนี้ก็จะปกป้องตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีแถบสีแดงตัดมาให้ด้วยสวยมากๆเลยค่ะ ด้านท้ายตัวรถนี่ลูกค้าติดเพิ่มนะ เป็น ตัวพรม 5D นะคะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ นี่ลองกดเบาะพับ ไฟฟ้านะคะ มันมีที่พนักพิงด้วยนะ นอกจากที่พื้นนะคะ มาทั้งแถว2แถว3แล้วก็มารอบคันเลย มาครบเลยค่ะ สามารถล้มเบาะแถว3ได้นะคะ บรรทุกสิ่งของได้นั่งกัน5คนด้านหลังก็ขนของได้นะคะ นะ มีที่ด้านหลังนี่พื้นนะคะ ก็เป็นพรมแบบนี้มีให้ครบเนี่ยคนขับนะคะ มีให้ทั้งรอบคันเลยนะคะ พับเรียบแบบนี้ก็ได้นะคะ ขนของได้นั่งโดยสารกัน2คนอยากจะขนต้นไม้ขนของนะคะ ไปเที่ยวแคมปิ้งซื้อของกลับบ้านอะไรเงี้ยนะ ล้มเบาะแบบนี้ได้เลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบาย มันนุ่มๆแบบนี้เลย เอาหมอนมานอนได้เลยนะคะ ผ้าห่มสักผืนนึงสบายเลยค่ะ <laughs> นะคะ ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วแต่ท่านจะใช้ชีวิตกันแบบไหนนะ มันก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากๆนะคะ รถอเนกประสงค์7ที่นั่งค่ะ กว้างขวางนั่งสบายไม่เสียพื้นที่ในการบรรทุกค่ะ ด้านบนก็จะเป็นหลังคา panoramic moonroof นะคะ ห้องโดยสารกว้างมากค่ะ ตัวนี้คันนี้เบาะคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลพาลีนนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ มีที่เก็บของนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามแม่แรง ในกล่องข้างล่างนะ เป็นด้ามแม่แรง ฝั่งขวานี่ก็สามารถเก็บพวกรองเท้าเพิ่มเติมได้นะคะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านใต้ตัวรถค่ะ นี่ทำปิดตรงนี้ให้นะ เหล็กเล็กๆตรงนี้ก็จะเอามาค้ำ ปิดลงมา เรียบร้อยค่ะ งานเก็บเนี้ยบละเอียดมากนะคะ นี่ตะขอตัวนี้ก็สามารถผูกมัดสิ่งของได้นี่ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างนี้ค่ะมีตำแหน่งหนึ่งซ้ายขวามีให้ครบเลย ขนจักรยานขนของอะไรก็มัดได้เลยค่ะ เอาเชือกมามัดตรึงไว้อีกทีหนึ่งให้ป้องกันของไหล หลังคาด้านบนนี่เป็นหลังคาแก้วนะคะ panoramic moonroof เป็น2ชั้นนะ จกบานหน้ามันเปิดมาซ้อนบานหลังได้นะคะทุกคน แล้วก็ปิด ได้นะ ปิดเป็นแบบประมาณ ชั้นที่2ค่ะ ปิดมันก็จะเป็นสีดำ นี่ค่ะ นี่มุมมองด้านข้างค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ส้มมาให้ดูในมุมแถว2นะคะ กระจกบานใหญ่อยู่นะคะ ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ชิ้นหน้ามันจะมาซ้อนชิ้นหลังได้ค่ะ ชิ้นหน้าจะใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะ ภายในห้องโดยสารตอนหลังค่ะ เบาะสีพาลีนะคะ ตัวเบาะเองก็หนานุ่มนะคะ รองรับสรีระเราได้ดีเลยนะ นั่งทางไกลก็ไม่เมื่อย สอดเท้าใต้ที่นั่งได้ มีพื้นที่ข้างใต้เบาะคนขับนะคะ มีที่เก็บของค่ะ นี่เก็บเอกสารได้นะ ตรงกลางก็ปรับพัดลมได้ ปรับแอร์ ชาร์จไฟด้านท้ายได้นะคะ สำหรับผู้โดยสารตอนที่2นี่ เปิดเป็นแบบชาร์จเป็นแบบปลั๊กบ้านนะ แปลงกระแสไฟบ้านให้เลยค่ะ สตาร์ทรถก็ชาร์จไฟ นี่สว่าง เมื่อกี้มืดไปไหน เปิดไฟแล้วอ่ะ สว่างขึ้นมาหน่อย ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ภายในก็หรูหราค่ะ แถวแขนกลางนะ วางแก้วน้ำได้ด้วย มันจะเป็นแก้วแบบหลายขนาดนะ ล็อกได้เลย แผงข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาล มีไฟ ambient light มีงานโครเมียมตกแต่งมาให้นะ ฟังก์ชันล็อกเด็กก็มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ
เท้าแขนฝั่งคนขับคนขับข้าง
มาดูสีพาลีนค่ะ เดินได้ด้วยสีครีมแบบนี้ มือจับนะคะ ใช้งานสะดวกมากขึ้นนะคะ จับข้างบนก็ได้ ข้างล่างก็ได้ ก็สีเมทัลลิกสวยค่ะ กระจก ไฟฟ้านะคะ ป้องกันการหนีบหูช้างค่ะ เราต้องการจะพับกระจกฝั่งไหนนะคะ ก็กดได้เลยฝั่งซ้ายปรับกระจกนะคะ กดปุ่มนี้ฝั่งขวาปรับกระจกหูช้างก็ปรับตรงนี้ อันนี้ล็อก กระจกค่ะ งานตกแต่งสวยงามค่ะ มีไฟ ambient light นะคะ รอบคันเลย เบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับได้นะคะ 10 ทิศทางเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำพนักเอนนะคะ เบาะสีพาลินก็หรูหราแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะ สวยงามค่ะ มีลวดลายเส้นสายนะคะ ที่สวยงาม ภายในก็หรูหรากว้างขวางมากนะ ลายไม้นะคะ ข้างบนนี้กดเปิดได้นะ เก็บของสัมภาระด้านบนได้ เพิ่มเติมไม่ใช้ก็ปิดลง ด้านล่างนะคะ ก็เป็นเก็บของหน้าจอค่ะ 12 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ หน้าจอแบบมือถือเลย Capacitive แบบลื่นๆเลยนะคะทุกคน สามารถสั่งงานได้จากบนพวงมาลัยของเราด้วยนะคะ ปรับแอร์อุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวานะคะ มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ เชื่อมต่อ Ford Pass แล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถล็อกรถนะคะ เช็คพิกัดรถได้เช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องได้นะ ตั้งค่าได้หลาย ๆ อย่างจากหน้าจอได้เลยนะคะ นี่ปรับแอร์นะคะ เดี๋ยวส้มเลื่อนให้ดู ปรับแอร์เนี่ยใช้นิ้วรูดนะ เปลี่ยนนะ อุณหภูมิก็จะเปลี่ยนเลย หรือเราจะใช้นิ้วหมุนแบบนี้ก็ได้นะคะ อุณหภูมิแอร์ก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ AC Max AC ตัวนี้นะ เป็นแบบไล่ฝ้าหน้า แล้วก็เปิดแอร์เวลาจอดรถตากแดดก็กดใช้งานตัวนี้ได้เลยค่ะ แท่นชาร์จไฟไร้สายค่ะ มีให้นะ มีพร้อมกับ USB Type C เพิ่มมาให้ด้วยค่ะ เรามีโทรศัพท์หลายเครื่องก็ใช้ได้ เกียร์ คันเกียร์เป็นคันเกียร์ 10 speed เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะ ปรับมาที่เกียร์ M ก่อนนะคะ ก็จะเปลี่ยนเกียร์เอง change เกียร์เองได้นะ เป็น manual ได้ ระบบเบรกนะคะ เป็นเบรกไฟฟ้า เบรกออโต้โฮนะคะ ใช้งานง่ายๆค่ะ ดึงขึ้นนะคะ ก็คือการใช้เบรกมือละ กดลงเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มลงค่ะ ปลดล็อกเบรกมือค่ะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะคะ มีให้ทั้งหมด 4 โหมดเลย เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะคะ นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ โหมดประหยัดนะคะ ลากพ่วงนะคะ ถนนลื่นนะคะปกติจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ เรากดแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะคะ ขับรถอยู่สภาพถนนแบบไหนก็สามารถจะเลือกการใช้งานได้เลย อัตราการกินน้ำมัน เดี๋ยวส้มจะให้ดูเมนูนี้นะคะ ดีมาก รถใหม่ป้ายแดง สามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องได้นะ นี่ตรวจวัดลมยางได้ด้วยนะคะ นี่มันก็จะขึ้นตัวเลขนะคะ สิ่งที่จะให้ดูเดี๋ยวไปดู ตัวคุณภาพน้ำมันเครื่อง คุณภาพน้ำมันเครื่องถ้ารถใหม่ป้ายแดงออกไปนี่มันต้องหน้าตาแบบนี้นะคะ ขึ้น 100% เรียกว่าซ่อมบำรุงรถยนต์นะ มันก็จะขึ้น 100% ใช้งานง่ายๆค่ะ กด 3 ขีดตัวนี้เข้าเมนู ย้อนกลับก็กดซ้ายนะ แล้วก็ดูที่หน้าจอ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็ Cruise Control ค่ะ ฟังก์ชัน Cruise Control กดใช้งานเซตค่าได้ตอนที่เราขับรถ แล้วก็มีปุ่มจำกัดความเร็วนะ รักษารถให้อยู่ในช่องทาง Adaptive Cruise Control นะ เลือกปุ่มบนพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยตอนที่เราขับนะคะ สามารถตั้งเซตค่าการขับขี่ได้เลยค่ะ รักษารถให้อยู่ช่องทางค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ มันก็จะดึงรถกลับมา แต่เราต้องจับพวงมาลัยนะ บางทีเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะหน่วงๆดึงกลับมา ทำงานกล้องเซ็นเซอร์ทำงานร่วมกันค่ะ พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเป็นระบบแบบ e-pass เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ สั่งงานเสียงได้หมดบนพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็หรูหราสวยงามค่ะ ผ่อนแรง ด้วยไฟฟ้า e-pass นะ รถก็เป็นพุชสตาร์ทค่ะตรงกลางก็มีที่เก็บของนะ มี กล่องใหญ่เลย แล้วก็ข้างบนเก็บเหรียญได้ เอาแขนกลางได้ด้วยค่ะ หลังคามุมมองด้านหน้านะ มือจับอยู่ข้างบนเรานะ ใช้งานได้นะคะ สะดวกสบายหรูหรามากค่ะสำหรับรถรุ่น Everest นะคะ แอร์แบ็กมีให้ทั้งหมดนะคะ7ใบนะคะ ระบบ safety ปลอดภัยมีมากมายเยอะแยะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ เยอะแยะมากนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถ Everest นะคะ สมรรถนะดีๆนะคะ แล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ ส้มจี๊ดฟอร์ดนครเดี๋ยวส้มจะทิ้งนะคะ QR code ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถสแกนแล้วก็ทักแชทนะคะ มาคุยกันได้นะ ท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของส้มจี๊ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูข้างในนิดนึง นี่ลืมไปนะ Everest มี scuff plate นะคะ ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้า อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สีดำนะคะ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนี่ครอบฝาถังก็ติดให้ด้วยนะคะทุกคน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากเซฟตัวน้อยๆคนนี้ไว้ด้วยนะคะ อยากได้รถแต่งหล่อๆนะคะ ส้มจี๊ดฟอร์ดนครเกษตรนวมินทร์นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ